ผ่อนบ้านไม่ไหวจะติดป้ายประกาศขาย แต่ดันมาอายชาวบ้านอีก แล้วคุณจะทำยังไง ผมเห็นมาหลายเคสมากเลยครับ คือผ่อนบ้านไม่ไหว แล้วคราวเนี้ยแทนที่จะติดป้ายประกาศขายหน้าบ้านนะเผื่อว่าทางเพื่อนบ้านหรือว่าคนในละแวกนั้นน่ะเขาอยากซื้อเราอาจจะได้ราคาที่ดีนะปรากฏว่าไม่อยากติดเพราะว่าอายเพื่อนบ้านอายชาวบ้าน สุดท้ายนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือคุณก็ไปไล่หานายทุนมาซื้อบ้านต่อจากคุณ แล้วนายทุนเนี่ยเขาก็อยากได้ราคาถูกที่สุดเขาก็มากดราคาคุณ เรื่องนี้เลยกลายเป็นบทเรียนว่า แทนที่คุณจะติดป้ายขายบ้านนะครับเพื่อให้ราคามันดีกลับไม่ยอมติดเพียงเพราะว่าอายนะฮะผมก็มีเคสตัวอย่างนะครับคนใกล้ตัวนะฮะคือผ่อนบ้านไม่ไหวก็มาปรึกษาผมผมบอกก็ประกาศขายติดป้ายหน้าบ้านไปเลยเผื่อเพื่อนบ้านเขาสนใจเผื่อว่าคนแถวนั้นสนใจเราอาจจะได้ขายบ้านในราคาดี ปรากฏว่าไม่อยากติดนะฮะเพราะว่าอายเพื่อนบ้านอายชาวบ้านคนเนี้ยนะฮะเขาเป็นคนมีหน้ามีตานะครับก็คงเป็นเหตุผลที่ว่าเขาเลยไม่ติดป้ายขายหรือเปล่าเพราะกลัวว่าชาวบ้านก็จะมาคิดว่าเขาเดือดร้อนเรื่องเงิน เพราะงั้นผมคิดว่านะฮะคุณก็ติดป้ายประกาศขายไปเลยเพราะว่าอาจจะได้ราคาดีนะครับหรือไม่งั้นถ้าไม่อยากติดป้ายก็ฝากนายหน้าหรือไปโพสต์ตามสื่อโซเชียลดีกว่า ไม่ต้องอายนะครับเรื่องพวกนี้นะฮะ